สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังวิเศษ ภายใต้การบริหารงานของนายอาทิตย์ อินทรวิเศษ ผู้อำนวยการสถานศึกษา กศน.อำเภอวังวิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกร.อำเภอวังวิเศษ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ตำบลทั้ง ห้า ตำบล ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาคิดเป็น โดยเน้นให้ผู้เรียนฝึกการคิดวิเคราะห์ในสถานการณ์ต่างๆ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามสภาพความพร้อมและความต้องการของผู้เรียน งานการศึกษาต่อเนื่อง สกร.ตำบลทั้ง ห้า ตำบล ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการประกอบอาชีพ พัฒนาความรู้ความสามารถ และมีทักษะในการประกอบอาชีพ โดยสกร.ตำบลอ่าวตง ดำเนินการจัดหลักสูตรการทำข้าวเกรียบข้าวโพด ราชินีทับทิมสยาม หลักสูตรการขยายพันธุ์เคลราชินีแห่งผักใบเขียว หลักสูตรการจัดดอกไม้แห้ง และหลักสูตรการแปรรูปสละสุมาลี สกร.ตำบลวังมะปรางเหนือ ดำเนินการจัดหลักสูตรการทำแหนมเห็ด และหลักสูตรการทำน้ำมันเหลือง สกร.ตำบลวังมะปราง ดำเนินการจัดหลักสูตรการทำลูกชุบ หลักสูตรการเลี้ยงกบคอนโด และหลักสูตรการทำข้าวยำสมุนไพร สกร.ตำบลเขาวิเศษ ดำเนินการจัดหลักสูตรการออกแบบและตัดเย็บกระเป๋าผ้าอเนกประสงค์ และการทำขนมปั้นสิบไส้คาวหวาน งานภาคีเครือข่าย วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูกศน.ตำบลท่าสะบ้า เข้าร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ตำบลเข้มแข็งตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศาลาประชาคมหมู่บ้าน บ้านทุ่งใหญ่ ตำบลท่าสะบ้า อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าราชการครูและครูกศน.ตำบลเขาวิเศษ เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านยั่งยืน ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง และกิจกรรมจิตอาสาปลูกผักสวนครัว วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังวิเศษ เข้าร่วมโครงการ ชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ณ ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรวังวิเศษ ตำบลเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง ข้าราชการครูและครูอาสาสมัคร สกรอำเภอวังวิเศษ เข้าร่วมพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ณ บ้านบางลึก หมู่ที่ ห้า ตำบลวังมะปราง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรณารักษ์ พร้อมด้วยบุคลากร สกรอำเภอวังวิเศษ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รถโมบายเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านในปง โดยจัดกิจกรรมการวาดภาพระบายสี กิจกรรมการทำที่คั่นหนังสือ เพื่อส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ ให้แก่นักเรียนได้มีนิสัยรักการอ่านมากยิ่งขึ้น วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอวังวิเศษ ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เนื่องในวันเด็ก ณ องค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางเหนือ องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวตง และองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสะบ้า โดยจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสี และกิจกรรมระบายสีปูนปลาสเตอร์ ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังวิเศษ พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายของสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษา เป้าหมายหลักที่ สี่ ระดับพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ณ โรงแรมสยามออเรียนทัล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอวังวิเศษ เข้ารับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเงิน วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอวังวิเศษ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรมวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ ความเข้าใจในพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเสริมสร้างความรู้ด้านกฎหมาย วินัย คุณธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ ของข้าราชการครูและบุคลากร ณ โรงแรมเรือรัษฎา อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังวิเศษ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ